จ้าสวัสดีนะคะแม่แม่จ๋าสวัสดีแม่แม่ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ แม่ควานนะคะ จะพาไป ตัดหญ้า ไว้ให้กับ3 ตัวร้อยกันนะคะ เพราะว่าพ่อควานวันนี้ไม่อยู่พ่อควานลงไปเอาน้องลงไปที่น้ำมูล แม่ควานอยู่ตอนกลางวันก็ไม่ได้ไปไหนก็จะมาตัดหญ้า กองไว้ให้พ่อควาน กลับมาตอนเย็นมาขนเอาเนาะ ตอนนี้เดินทาง ขึ้นมา ที่สวนหญ้ากันนะคะวันนี้มาคนเดียว ก่อนที่จะไปตัดหญ้าไปขโมยหน่อไม้ก่อน หน่อไม้คน ข้างทางนี่แหละ นี่นะคะสวนหญ้าที่แม่ควานจะทำการตัด ปอกต้นไว้ปลูก ยอดไว้ให้น้องนะ แอบดูหน่อไม้ก่อน ว่าพอที่จะ ขโมยได้ไหม โอ้มีอยู่ โอ้มีอยู่ตัวนี่ หลักของเขาซะบ่ นี่ค่ะ สองหน่อเลย อันนี้ต้นหนึ่ง โอ้ เห็นแล้วเห็นแล้ว เดี๋ยวเวลาขากลับค่อย แวะเอา โอ้ก็มีเยอะอยู่นะฮะมีเยอะอยู่ นี่ ก็สัก 4-5 หน่อก็พอแล้ว จะมกหมอเด้อมือแรง <laughs> หมกหน่อไม้หมกหมอ เดี๋ยวได้หน่อไม้ด้วยแล้วเราก็จะหายานางแถวนี้ไปด้วย ลงไปพร้อมกันเลย จะต้องไม่ต้องเสียเวลาขึ้นมาบ่อย ตัดหญ้ากองไว้ให้พ่อควานมารับ มาเข็นเอาตอนเย็น ขากลับก็ได้หน่อไม้ได้ยานางไปพร้อม ไปตัดหญ้ากันเลยจ้า ปกติก็จะใช้เครื่องตัดนะคะแม่จ๋าแต่วันนี้แม่ควานมาคนเดียวก็เลย ไม่มีคนจับต้นหญ้าให้ อีกคนจับต้นหญ้าอีกคนก็เป็นคนขับเครื่องเนาะ เป็นคนขับเครื่อง มันก็จะง่ายหน่อยมันจะได้ไม่กระจัดกระจาย วันนี้ก็เลยเอามีดมา ตัดกองไว้กองไว้ นี่นะคะหญ้าที่เราจะต้องตัด จุดนี้ เราได้ซื้อสวนนี้ไว้นะคะ อยู่ที่7,000 คะแนน แล้ว 7,000 คะแนนนี้เราจะ เก็บต้นไว้ไปปลูก แล้วก็เอายอดก็ ให้น้องกิน ตัดออกก็จะขึ้นมาใหม่นะจ๊ะแม่จ๋าแบบนี้นี่ ขึ้นมาใหม่แล้วเราก็โรยปุ๋ย ช่วงนี้เป็นหน้าฝนก็เลยจะ ง่ายหน่อย กว้างอยู่นะคะกว้างอยู่ นี่จะมีทางรถเข้ามา จุดที่เราจะโอ้มีมันสูงหมดแล้วนี่ เดี๋ยวค่อยตัดตรงนี้กัน เดินดูรอบๆก่อนนะคะ โอ้ไปลักเบิ่งหน่อใหม่เขาอีกเนาะ ส่วนนี้เป็นสวนหญ้าของพี่สาวตาลุนนะคะ พี่แท้ๆเลย รองจากตาลุน นี่นะคะ อันนี้เป็นทางที่ขึ้นมาจากบ้าน แต่แม่ควานเดินมาเมื่อกี้เป็นทางลัด ขึ้นมาตรงนี้ กัน เดี๋ยวไปดูหน่อไม้แล้วก็ไปหาย่านางเลย เอาย่านางไปก่อนนะเพราะว่าหน่อไม้เราเห็นไว้แล้ว <laughs> กะว่าจะขโมยเขานะ เพราะว่าอยู่ที่สวนนี่ไม่มีใครอยู่ ไม่มีเจ้าของ ก็ขอ กอไผ่แล้วขอหน่อไม้ด้วยเด้อเขาว่า เอาไปเลยเขาว่า แม่ควานก็เลย ถือโอกาส และ ทำไมไม่มีย่านาง หน่อไม้ หน่อไม้เยอะเลยนะคะแม่จ๋า หน่อไม้เยอะเลย กำลังขึ้น นี่ นี่อันหนึ่ง นี่สองอัน กำลังขึ้นอีกเยอะแยะเลยเนี่ย นี่ นี่ กำลังขึ้น เดี๋ยวหาย่านางก่อน ส่วนหน่อไม้ไว้ทีหลัง เอ๊ะ มีแต่ ย่านางมีแต่ใบแก่ๆ หาใบอ่อน ย่านางกับหน่อไม้นี่จะอยู่ติดกันเลยนะคะ อยู่ที่ว่าเราจะเอาหน่อไม้ก่อนหรือจะเอาย่านางก่อน <laughs> คือหน่อไม้นี่เราไม่ได้ออกไปหาที่ทุ่งนาเราจะ ขึ้นมาที่สวนเราก็มีแล้ว ที่สวนก็มีเยอะแต่เป็นที่ทุ่งนานะคะจะเป็นหน่อไม้ป่าเป็นหน่อไม้หนาม ก็จะยากหน่อย มันรก เอา ย่านางไว้เดี๋ยวก็เหี่ยว เดี๋ยวตัดหญ้าเสร็จก่อนค่อยเอาย่านาง เปลี่ยนใจแล้วเวลาเราลงไปค่อยหาเก็บ ลงไปก็ได้เพราะว่าย่านางก็เยอะอยู่ ย่านางแถวบ้านแม่ควานไม่ยากนะคะ อันที่ปลูกไว้ก็มี แต่มันไม่มีรสชาติไง เราต้องมี อรรถรสด้วยการหา <laughs> มันถึงจะอร่อย <laughs> ตัดหญ้ากันนะคะ ตัดตรงลมดีกว่า ถึงวันนี้บรรยากาศไม่ร้อนก็จริงนะคะแต่ อากาศมันอบอ้าว โอ้ยตัดตรงร่มนี่ดีกว่า รถพ่อควานมาจะได้จอดเอาตรงนี้เลย วันนี้มาคนเดียว ไม่มีเครื่องตัดหญ้ามา ถ้ามีเครื่องตัดหญ้ามาเราต้อง มีคนมาสองคน ย่านางกันนะคะ ได้ย่านางแล้ว ส